นภัส อุทัยชิตนะครับ วันนี้จะมา
พูดใหม่พูดใหม่
สวัสดีครับ ผมวันนี้
ชื่อก่อน
สวัสดีครับ ผม ภูมิธนภัส อุทัยชิตนะครับ วันนี้จะมารีวิว เลโก้นะครับเลโก้อัศวินครับ ครับเรามาเริ่มประกอบกันเลยครับ ครับหยิบส่วนหัวขึ้นมานะครับ นี่ครับ ส่วนหัว หยิบส่วนตัวขึ้นมาครับ แล้วก็หยิบชุดขึ้นมาครับ นี่ครับ ชุด นี่ครับ ตัว เราเอาตัว เข้าไปในนี้นะครับ นี่ครับ ปึ๊บ แล้วเราก็เอาหัว เสียบลงไปตรงนี้นะครับ ปึ๊บ ได้แล้ว นี่ครับก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ นี่ครับ ทีนี้เราก็หยิบหน้ากากขึ้นมาครับ ปึ๊บ นี่ครับหน้ากาก ถ้าใส่เราจะเป็นแบบนี้ครับ เราก็หยิบ ส่วนของหน้ากากอีกชิ้นหนึ่งขึ้นมานะครับ ถ้าใส่เราจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ สามารถเปิดปิดได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ โอเคนะครับ หยิบส่วนขาขึ้นมาครับ นี่ครับส่วนขา นี่ครับ อ้อหล่นแล้ว นี่ครับส่วนขา ถ้าใส่เราจะเป็นแบบนี้นะครับ หยิบส่วนแขนขึ้นมาครับ นี่ครับ นี่ ครับอีกข้างหนึ่งครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ อีกตัวหนึ่งครับ ใส่โล่ลงไปครับ ทีนี้เรามาเริ่มประกอบโล่ครับ หยิบตัวนี้ขึ้นมาครับ นี่ครับ เฮ้ยเกือบ นี่ครับ เอามา ประกอบใส่ตรงนี้ครับ โอเคครับ ประกอบได้แล้วครับ ได้แล้วครับ เสร็จแล้วเราก็หยิบ แขนของมัน ขึ้นมาครับเป็นแบบนี้ครับ และเราก็เอาส่วนด้านหลังของมันนี่นะครับ แปะลงไปครับ เสร็จแล้วครับ ตัวหนึ่ง เหลือปืนครับ ก็ติดไว้ตรงนี้ครับ โอ เคนะครับ ปืนครับ เราหยิบไอ้ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เอามาใส่ในตรงนี้ครับ ให้มันดัง แบบนี้นะครับ และไอ้ตัวนี้จะขึ้นมาครับ นี่ครับ เอาปืนนะครับ ใส่ ลงไปในช่องรูนี้นะครับ เหมือนกันครับ ได้แล้วครับ ปืนครับ ทีนี้มาประกอบ ตัว ที่สองกันเลยครับ เหมือนกันครับ หยิบหัวขึ้นมา หยิบตัวขึ้นมา หยิบชุดขึ้นมาครับ ใส่ไป โอเคครับ ได้แล้วครับ ส่วนแยงครับ อันนี้จะเป็นสีขาวครับ <coughs> นี่ครับ ใส่ส่วนขาขึ้นไปครับ นี่ครับ ได้แล้วครับ ทีนี้ หยิบหน้ากากขึ้นมาครับ นี่ครับ นี่ครับ มาประกอบกับ หล่นแล้ว นี่ครับ ส่วนนี้ครับ ติดเข้าไปตรงนี้ครับ นี่ครับ จะได้แบบนี้ครับ ทีนี้ถึงขั้นตอนสุดท้ายครับ เสียบมันเข้าไปแล้วก็ เอาโล่นะครับ ประกอบใส่ แขนมันครับ เอาหน้ากากหลุด นี่ครับได้แล้วครับ เลโก้ ตัวที่สองครับ นี่ครับ ครับก็เสร็จแล้วครับเลโก้สองตัวครับ นี่ครับ แต่ละคนจะมีแต่ละตัวจะไม่มีโล่เหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นรูประเบิด ตัวนี้เป็นรูปอะไรก็ไม่รู้นะครับ นี่ครับปืนประกอบเสร็จแล้วครับ ครับจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ ที่รับชม